ก็ผมอยู่ที่ เมืองกระบี่แล้วครับ อยู่ที่ตลาด ช้างนะครับท่านผู้ชมตลาดช้าง เดี๋ยวผมจะนี่ตัวนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถเดี๋ยวผมจะลงไปที่ ในตลาดนะครับ ช่วงนี้ช่วง ละศีลอดนะครับ ของขาย มากมายนะครับเป็นอาหารครับ เสื้อผ้าจะน้อยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงไปชมพร้อมๆกันนะครับ โอ้โหปลาหมึก ปลาหมึกใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชมปลาหมึกโอ้โหตัวใหญ่เนาะ
เอาไปยำเนาะ
โอ้โห ปลาหมึก ปลาหมึกตัวโตๆเลยครับ ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดู โซนอาหารนะครับ โซนอาหารไว้ละศีลอดนะครับ ขนมหวานโอ้โหมีเยอะเลยครับท่านผู้ชม ไก่ก็มีนะครับไก่ เดี๋ยวเข้าไปดูในโซนนี้ก่อนนะครับ ย่างปลาอยู่นะครับ ปลาย่าง โอ้วันนี้วันอังคารนะครับท่านผู้ชมคนใหญ่คนเยอะมากนะครับปลา นี่ ปลาย่างก็มีนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับขายดีนะครับขายดี ครับ ขายดี เดี๋ยวเดินตัวนี้โซน ซอยแรกนะครับ ซอยแรก มีนะครับลูกชิ้น ครับบาง ช่วงนี้ก็ช่วงละศีลอดนะครับ นะครับ ขนมนะครับ บางใกล้ผืนนี้ เอา20ได้ อ๋อขนมไว้ ละศีลอดนะครับ ได้ น้ำไรนี่มั้ง บาร์บีนั่นมาบี ครับอยู่ในซอยแรกเลยครับ ครับ นะครับได้แล้วนะครับได้แล้ว โอ้ขนมหวานก็เยอะนะครับท่านผู้ชมนี่ขนมหวาน ขนมหวานทุเรียนก็มีนะครับ เครื่องแกง นี่ นะครับปากทางเข้าอยู่ด้านนี้นะครับท่านผู้ชมปากทางเข้า นะครับนี่ปากทางเข้านะครับเดี๋ยวจะเดิน เข้าได้ทั้ง สองทางสามทางนะครับ เดินเข้าไป ด้านในอีกนะครับ ผลไม้โอ้โห สดๆสวยๆเลยครับ ทุเรียน โอ้โหทุเรียนก็มีแล้วนะครับทุเรียน โอ้โหเหลืองอารามเลยนะครับ เหลืองอารามเลยครับ ครับทุเรียน ครับเดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ห่อหมกปลา ลูกชิ้นก็มีนะครับในซอยนี้คนเยอะนะครับคนเยอะ ในซอยนู้นคนเยอะ เดี๋ยวขอเดินเข้าในซอยนี้ก่อนนะครับ นะครับ ขนม โซนนี้จะเป็นโซนกับข้าวนะครับ ตะกี้ก็โซนอาหาร เดินมาตะกี้ก็เป็นโซนอาหารนะครับมีของกินมากมายนะครับอาหาร โอ้โห อร่อยน่าทานทั้งนั้นนะครับได้ขนมมาแล้วนะครับ ในโซนของสดนะครับ ไก่ สดๆเลยครับไก่สดๆเลย ปลาหมึก นะครับปลาหมึก ปลาสากตัวใหญ่ๆเลยครับ กุ้งสดๆครับกุ้งปลาสดๆ ไก่ ครับ ปลาหัวเสียมหัวเสียม ปลาหัวเสียมโตๆเลย ปลาหัวเสียมโตๆเลยครับ ขายดีไหม ขายดีนะ ครับครับผมมาอุดหนุนได้นะครับอยู่หลังในซอยเลยครับ
โอเคนึ่งมะนาว
ครับนี่กุ้ง โอ้โหปลายังดิ้นอยู่เลยนะครับ ปลา ยังดิ้นอยู่เลยนะครับ ตัวละ70 70 60ก็มีนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าในซอยนู้นอีกครับท่านผู้ชม ครับ เดินไปโซนอาหาร ก็
ที่ป้าจับปลาผูกมินไม่เลยค่ะ
ปลาสดๆเลย เนื้อก็มีนะครับเนื้อนะครับ เนื้อ ตลาดช้างนะครับวันอังคารนะครับ ตลาดก็จะมีวัน อังคารกับวันอาทิตย์กับวันเสาร์นะครับ แต่เสื้อผ้าจะวันเสาร์จะเยอะนะครับ วันนี้เสื้อผ้าไม่ค่อยมีนะครับจะมีน้อยนะครับ โอ้ใบท่อมก็มีนะครับนะครับใบท่อมใบกระท่อม ขนมครับ ซูชิ โอ้แกงโอ้โหแกงเยอะมากนะครับ ไว้กินแก้บวช นะครับ สดๆเลยครับ โอเค เดินมาได้สักพักแล้วครับท่านผู้ชมเดินมาได้สักพักแล้วครับเดินไปโซนอาหารโอ้โห อาหารเยอะมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วง ละศีลอดนะครับ ละศีลอดไม่นานเดี๋ยว6 โมงคนก็ ม้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะกลับไปละศีลอดนะครับท่านผู้ชม เสื้อผ้าโซนเสื้อผ้าไม่ได้เดินนะครับเพราะว่าวันนี้เสื้อผ้าจะน้อยนะครับ เสื้อผ้าจะน้อย มีแต่พวกอาหารนะครับอาหารเยอะนะครับท่านผู้ชม โอเค ครับ นี่เอาถือเอาเลยเอาเลยเอาไปกิน
แกงปลากุ้งกัน
เอาเลยกะ แกงหมูปลาโอ้แกงหมูปลาของกะนะครับ
แกงปลากุ้งกัน
เอาไว้กินข้าวบวช หัวรุ่ง ข้าวก่อยหุ้งกะ หุ้งปลาหม้อมาเลยอยู่ในกับ ปลาตัวใหญ่ นี่โอ้โห ครับปลาหมึกดองโอ้โหหมึกดอง ก็เวลาก็เกือบ6 โมงกว่าเลยครับท่านผู้ชม6 โมงกว่าเลยครับ ผู้คนก็ทยอยเริ่มกลับกันเลยกันนะครับ พอดีก็จะกลับไปละสินอดนะครับ แม่ค้าก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะครับ ที่ตลาดช้างนะครับท่านผู้ชมที่ตลาดช้าง นะครับ เสื้อผ้าวันนี้นะครับตัวละ5 บาท5 บาทนะครับท่านผู้ชม5 บาทโอ้โหขายเข้ามาเหมาเกือบหมดนะครับกางเกงตัวละ5 บาท5 บาท อีกไม่นานเราจะได้เดินทางกลับนะครับนี่ครับที่ลานจอดรถนะครับรถจอดอยู่นี่นะครับ ได้เดินทางกลับเดี๋ยว คืนนี้ไปหากาแฟกินกับที่ท่าน้ำนะครับ ท่าน้ำเมืองกระบี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับ ตลาดเจ้าฟ้านะครับเดี๋ยวคืนนี้ไปที่ตลาดเจ้าฟ้าเดี๋ยวอีกไม่นานจะได้เดินทางกลับนะครับโอเค กับจุดนู้นก็ไป อ่าวนางนะครับที่ทิศตะวันตกครับ ตรงไปก็สี่แยกตรงไป คลองแห้งไปอ่าวนางได้เลยนะครับก็ตลาดก็อยู่ จุดนี้นะครับเป็นตลาดช้างนะครับ ก็ด้านบนนะครับ เป็นตลาดช้างเป็นเทศบาลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในฝั่งนี้ก็นะครับตรงข้ามตลาดนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับจะได้เดินทางกลับ ผู้คนมากมายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ถือศีลนะครับพี่น้องมุสลิมก็มาซื้ออาหารซื้อกับข้าวไปละศีลอดนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้คนก็ยังทยอยกันมาอีกครับ ตลาดก็ วายก็ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานจะได้เดินทางกลับนะครับ คนยังเยอะอยู่เลยนะครับ คนยังเยอะอยู่เลยนะครับ ก็เวลาก็ ใกล้จะละศีลอดนะครับ6 โมงกว่าๆแล้วครับไม่ไกล โอเค เสร็จแล้วนะครับนี่เดินทางแล้วครับเดินทางเดี๋ยว ไปแถวชายหาด อ่าวนางนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับคืนนี้แคมปิ้ง ริมชายหาดเลยครับท่านผู้ชม แคมปิ้งริมชายหาดเลยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ โอเค โอ้ ครับตอนนี้ก็ เดินทางแล้วครับเดินทางไป อ่าวนางไปริมชายหาดนะครับ เดี๋ยวไปแคมปิ้งที่ริมชายหาดเลยครับท่านผู้ชม สนุกงานนี้ ออกจากตลาดแล้วครับ ตลาดช้าง เลี้ยวขวาไปเทศบาลเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไป ตำบลอ่าวนางนะครับท่านผู้ชม นะครับตลาดอยู่ซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมตลาดอยู่ซ้ายมือเราตรงไปก็ไปอ่าวนางนะครับ ตลาดช้างสองคนก็มุ่งหน้าไป ตำบลอ่าวนางแล้วครับ ตอนนี้อยู่ แถวระหว่าง ก่อนถึงภูเขาครับตอนนี้เราก็ถึงอ่าวนางแล้วครับ อ่าวนางนะครับก่อนจะถึงอ่าวนางก็มีสามแยก เลี้ยวซ้ายไปสุสานหอย ถ้าเราตรงไปอ่าวนางนะครับ เดี๋ยวเราไปหา ข้าวทานกันที่ริมชายหาดนะครับท่านผู้ชม ริมชายหาดอ่าวนาง กับข้าวก็หุง มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกงก็แวะซื้อตะกี้นะครับท่านผู้ชม แกงไตปลาโอ้โหนี่ถึงอ่าวนางครับอ่าวนางโอ้โห ครับมาชม อ่าวนางในยามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถึงอ่าวนางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อยู่ใกล้กับมัสยิดกลางนะครับมัสยิดอ่าวนาง ยังไม่ถึงนะครับ นี้ถึงมัสยิด อ่าวนางครับ
ครับฝรั่งจะเดินกันสองฝั่งถนนเลยครับท่านผู้ชม สองฝั่งเลยนะครับ Blue Sotel ครับ โอ้โหรถเยอะมากครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจอดรถ เดี๋ยวร้านอาหารด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งริมชายหาดนะครับ เราไปทานข้าวจุดนู้นเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทานข้าวจุดนี้เลยนะครับ ตรงนั้นเรียกว่าเราโอ้โหบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามานั่งจุดนี้เลยนะครับนี่ มา บรรยากาศตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวนางครับ เนี่ยเรามาทานข้าวพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โหบรรยากาศ สุดยอดเลยครับ ริมชายหาด อ่าวนาง นะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ริมชายหาดครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวพร้อมๆกันนะครับ เราร่วมนำลงเลยไหม
อ่า ตัวหน้า
เรื่องบุญยังไง โอเค เย็นเย็น เจ็บกลาง
เดี๋ยวไป
เจ็บกลาง
เปล่าเปล่า
ลงจับปลาดูให้น้องจับปลาก่อน ลงใจหาด จับอะไรกันน้อง จับปลา จับปลา น้ำไหลนะครับท่านผู้ชม น้ำไหล โอ้ ย โอเค เดี๋ยวนั่งบนนี้ดีกว่า ตอนนี้ ผมก็ได้ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพื่อนก็นั่งทานอยู่อีกนะครับ อยู่ริมชายหาดนะครับเนี่ยครับหาดอ่าวนางครับท่านผู้ชมนี่ ริมทะเลนะครับริมทะเลอ่าวนางนะครับท่านผู้ชมดูเสียงคลื่นนะครับ เสียงคลื่นซัดๆนะครับ
นี่หนังโอเจใจฮะไม่ตรงนี้
โอ้ คลื่นซัดๆนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก้าวติดใจฮะ
ครับฝรั่งก็จะนั่งคุยกันอยู่นะครับ
เออแล้วตรงนี้
ท่านผู้ชม บรรยากาศ นะครับ
โอ้ย
ฝั่งนู้นก็เป็น ร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารโรงแรม แล้วก็จุดนั้นเป็นถนนนะครับ ถนนจุดนี้ก็เป็นริมคลอง เรามานั่งทานกาแฟทานข้าวกันนะครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่า
นั่งทานข้าวกันนะครับ
พอดี
เดี๋ยวคืนนี้แคมปิ้งครับแคมปิ้งที่
ว่าก้าวมา รับจากนู้นเลย
ไม่รู้ว่าที่จุดไหนครับท่านผู้ชมเปลก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับคืนนี้เราขอนอ
มาเลย
นกลางทุ่งกลาง ทะเลเลยครับท่านผู้ชม คืนนี้นอนกลางทุ่งกลางทะเลเลยมีเปลเรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่นอนโรงแรมนะครับขี้เกียจนอน เราไม่เอาเรามาแคมปิ้งคืนนี้บรรยากาศได้ feel แล้วครับท่านผู้ชมนี่สุดยอดสุดยอด นะครับนี่อบตเก่าได้มาอยู่พัทลุงเดี๋ยวไปทานกาแฟที่ร้านตะตูนเหรอ
การ์ตูน ชิมิลังชิมิลัง
ได้ เดี๋ยวไปทานกาแฟไป โอเค
เอา
พอพวกมาตามแล้วนะครับมาตามไปหากาแฟทานก่อนที่ร้านนะครับร้านอ่าวนาง ซอย8ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้ซอย8แนวลำซอย8
ไม่รู้
นี่ซอยอะไร ไปไหนแล้วนู่นกันนู่นป่ะ นู่นเท่าเนาะ เดี๋ยวตามรถกันแดงไปก่อนนะครับซอย8หาไม่รู้หาเจอเปล่าไม่รู้ ไปนี่เลย เจอแล้วนะครับ ซอย8
เร่งนี่
คืนนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศโอ้โหนู่นท่านผู้ชมฝรั่งสวยๆนั้นดูโอ้โหสาวฝรั่งทั้งนั้นเลยครับโอ้โห มาจีบสาวฝรั่งสักทีคืนนี้ครับจีบสาวฝรั่ง ไม่รู้พูดเป็นเปล่าไม่เป็น โอ้ นะครับอยู่ซอย8นะครับอยู่อ่าวนางซอย8ปักพวกอบต.อยู่ที่ฉลุงนะครับอบต.เก่าแล้วก็มาชวนไป ที่ ทานกาแฟที่ร้าน โอ้ยฝรั่งทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวลองจีบฝรั่งสักคนนี้ เซนทรา
เซนตราเซนตรา
เข้ามาทางเซนทรานะครับ เลี้ยวซ้าย นี่ครับไม่แน่ร้านนี้แหละดูท่าทาง หาที่จอดก่อน
เดี๋ยวนี้
ถึงแล้วนะครับโรงแรม เดี๋ยวพักโรงแรมนี่เลยคืนนี้ ไม่รู้หน้าร้านก็เปล่าไม่รู้เนี่ย นะครับ พักโรงแรมนี้เลยคืนนี้ นี่ โอ้ไม่ใช่ไปเตรียมทานกาแฟ <laughs> ไป ทานกาแฟไม่ใช่พักโรงแรมนี้ นะครับ แวะทานกาแฟก่อนนะครับพวกมาชวนไปทานกาแฟก่อนนะครับ โอเค นะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มานั่งทานกาแฟที่ซอย8ร้านพักพวกนะครับอบต.เก่าที่ละฮูนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันยาวๆเลยครับแคมปิ้งริมชายหาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับตอนนี้ก็
เราจิ้มตั้มอยู่ทุกวันกูเทปกันกูให้กูจิ้มเลยแล้ว
ครับตอนนี้ก็ นอนอยู่ริมชายหาดนะครับแคมปิ้ง นอนอยู่จุดนี้นะครับคืนนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เปนะครับ เชือกเถินเนาะ